เดชพูดถึงงาน Sensodyne ในวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์กับยาสีฟัน Sensodyne นะครับผมก็โอ้โหตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้กับครอบครัวของ Sensodyne นะครับผมเพราะว่าครั้งนี้ Sensodyne นะครับมากับสามพลังปกป้องฟันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแน่นอนแล้วที่ทุกคนรู้จัก Sensodyne กันมาดีนะครับผมก็คือการลดอาการเสียวฟันนะครับผม24 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังที่2ของเรานั่นก็คือ ปกป้องกันฟันผุนะครับผมด้วยฟลูออไรด์แล้วก็พลังที่3ของเรานั่นก็คือนะลมหายใจหอมสดชื่นช่องปากสะอาดนะครับผมวันนี้ก็มาการันตีนะครับผม ยาสีฟันที่ทันตแพทย์ ทั่วประเทศเนี่ยแนะนำให้ใช้นะครับในการป้องกันเสียวฟันก็ดีใจมากๆ
ได้ยินมาว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเพิ่งเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Sensodyne เป็นสินค้ายาสีฟันแบรนด์แรกเพราะอะไรคะ
ก็สำหรับว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะ ร่วมงานกับทาง Sensodyne นะก็บอกว่าเป็นแบรนด์นะครับสากลนะครับที่ทั่วโลกรู้จักดีนะครับผมแล้วก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับในเรื่อง ยาสีฟันที่ลดอาการเสียวฟันนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยก็ สมัยก่อนนู่นตอนเล่นละครใหม่ๆนะครับก็แปรงฟันบ่อยจนเกินไปจนฟันก่อนเหงือกร่นบ้างล่ะอะไรนะฮะก็พอได้ลองมาใช้ Sensodyne เนี่ยก็รู้สึกว่าอาการเสียวฟันมันหายไปจริงๆนะครับผมแล้วก็เราใช้ทุกวันอีกต่างหากนะครับผมใช้ได้ทุกวันใช้อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะว่านอกจากป้องกันลดการเสียวฟันป้องกันฟันผุแล้วก็ยังช่วยลมหายใจหอมสดชื่นทุกวันได้อีกเลยครับ
Sensodyne ช่วยให้ณเดชน์มีความมั่นใจขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับยังไงผมเชื่อว่าทุกคนนะครับผมที่มีอาการเสียวฟันนะครับผมได้ทดลองใช้ Sensodyne ดูทุกคนเห็นผลเดียวกันหมดเลยก็คือลดอาการเสียวฟันได้จริงนะครับผมอันนี้แม้กระทั่งทันตแพทย์เองก็แนะนำให้กับคนไข้ได้ใช้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นใจนะครับในเรื่องของสุขภาพปากนะครับแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นความสะอาดของช่องปากมีแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับผมทุกวัยนะครับสามารถใช้ Sensodyne ได้หมดเลย
ณเดชน์ก็พก Sensodyne ไปทุกที่ป่ะคะไปเที่ยว
จริงๆก็หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับก็รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ ในแบรนด์นี้มากๆนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องพกไปด้วยติดตัวตลอดเวลา
ครับ
ขาดไม่ได้จริงๆ
โอเคอ่ะสุดท้ายแนะนำ Sensodyne กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหายาสีฟันนะครับผมที่ครบจบนะครับผมด้วย3พลังปกป้องฟันนะครับไม่ว่าจะเป็นลดอาการเสียวฟันป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์นะครับผมหรือว่าจะทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นช่องปากสะอาดอย่าลืมนึกถึง Sensodyne นะครับ
ค่ะอย่างทริปยุโรปที่เพิ่งกลับมาค่ะพก Sensodyne ไปด้วยไหมคะเวลาจุ๊บปากหอมสดชื่นไหมคะ
เรียบร้อยครับพกไปด้วยครับ
อ่า แล้ว อ่ะงั้นพี่ณเดชน์ฝากอะไรอีกทีนึง
โอเค ได้เลยครับก็ฝากด้วยครับ
ฝากอีกทีค่ะ
Sensodyne ครับผมลดปัญหาอาการเสียวฟันนะครับผมไม่เจ็บแป๊บนะครับผมด้วย3พลังครบคุ้มจบในหลอดเดียวครับใช้ได้ทุกวันครับ Sensodyne ครับ
อ่าเรื่องอะไรต่อ
อ่ะ
นี่แบบดูค่ะ
เรื่องอะไรก่อน
เรื่องอะไร อ่ะพี่แบร์ค่ะตอนนี้ทุกคนมองเห็นพี่แบร์ทุกที่เลยไปทุกที่เลย
เออ
อ๋อ เป็นช่วงฮะไอ้ที่โบกรถนี่นานมากนะครับน่าจะ4-5
เออ
ปีแล้วครับคลิปนั้นไม่ใช่ปัจจุบันครับ
อ้าว ไม่ใช่ปัจจุบัน
เป็นคลิปแบบนานมากๆแล้วยังผมสั้นอยู่เลยตอนนั้นแบบ นานมากแต่ว่าเขาเก็บไว้นานมั้ง <chuckles> เขาเพิ่งเอามาปล่อย
งงไหมพี่ณเดชน์ว่าทำไมอยู่ๆเขาเอากลับมาแชร์กันอีกครั้งแล้วมันเป็นไวรัลมาก
นั่นน่ะสิครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ดีก็เป็นไวรัลแล้วก็ผมก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้มอไซค์บ้างใช้แบบรถสาธารณะบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ล่าสุดไปช่วยเคยไปช่วยเขาโบกรถโดยบังเอิญ
อันนั้นน่ะนานมากแล้วประมาณ
<laughs> อันนั้นนานมากใช่ไหม
4-5 ปีแล้วคลิป
เออ
อ๋อ
นั้นใช่
ก็คือเขาเพิ่ง rerun มา
เหมือนน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่
อ๋อ
คลิปเก่า
โอเค
อืม
ก็แต่โดยปกติก็เห็นณเดชน์ได้ทุกที่อยู่แล้ว
ก็ประมาณนั้นครับ
<laughs> คนบอกเจอณเดชน์ง่ายง่ายนะ
เออเขาบอกเจอง่ายไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้
อ้าวเหรอครับ
เออ
พี่ณเดชน์
แต่ก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะพี่
เออ
ก็เดี๋ยวก็เจอบน BTS เดี๋ยวก็เจออะไรอย่างเงี้ยมอ
มอไซค์
อ๋อ
ไซค์
เออ
เออใช่ๆเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างใน1วันด้วยมั้งครับก็เลยทำให้แบบว่า ได้ออกไปอยู่ข้างนอกเยอะ
เออ
มากกว่าแบบอยู่ที่บ้านเป็นคนแบบ อยู่เฉยๆไม่เป็นอะไรเงี้ยครับจะชอบออกไปทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันมีประมาณ4-5อย่างต่อวันอะเออ1 วัน
อ่า
จริงๆเรา
ได้ติดตามอ่านข่าวหรือว่าได้คอมเมนต์ที่เขาเอามาแชร์ๆกันบ้างไหม
ก็ไม่ได้ดูคอมเมนต์ไม่ได้ดูอะไรครับก็เห็นมีอยู่ใน Twitter บ้างในไอจีบ้างอะไรเงี้ยเออ
เออ
ครับ
จริงๆจริงๆเขาก็ว่าพี่ณเดชน์ใช้ในช่วงไหนบ้างจริงๆช่วงเร่งรีบหรือจริงๆใน
มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช้โดยทั่วไปอยู่แล้ว
ปกติก็จะเดินครับปกติก็จะเดินแต่ว่าถ้าแบบ
อ๋อ
ช่วงแบบรถติดมากๆก็จะใช้มอเตอร์ไซค์
เออ
ใช้พี่วินอะไรเงี้ยครับ
เออแต่
ก็ซีกับพี่วินไปหลายคนแซวเนาะ
ก็ซี้ครับก็ซี้ส่วนใหญ่คนแถวนั้นก็
มีแบบจำหน้ากันได้บ้างไหมพี่แบร์
มีนะครับก็
เออ
ถ้าไปรีบๆไปเขาก็จะรู้แล้วว่าไปไหนบ้างอะไรเงี้ยมีไม่กี่ที่หรอกครับที่จะได้ไป
แยกอโศก
ใช่
เออที่รถติดเนาะก็จะเห็นบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
ชาวเน็ตอันล่าสุดชาวเน็ตแซวแล้วว่าแบบว่า พี่แบร์ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกไปเรียกตำรวจมาปรับ
อ๋อ ใช่ก็บางที ด้วยตัวรถของ delivery bike หรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้มีให้นะครับผมบางทีเราก็ลืมใส่เองด้วยแหละนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคือจะได้ขึ้นอีกก็เดี๋ยวจะใส่ให้ครับ
หลังจากนี้
จะได้สบายใจกันจะไม่เห็นว่าไม่ปลอดภัย
เออ
เรียกว่าหลังจากนี้เนาะเพราะคลิปที่เพิ่งมาแชร์เป็นคลิปเก่าพี่แบร์นานมากแล้วเออ
คลิปเก่าครับคลิปเก่าครับ แต่บางที หมวกกันน็อกบางทีเราก็ ไม่กล้าใส่สักทุกใบนะครับ
อ๋อ
อืม
บางทีเราแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเลยพกหมวกไปด้วยแล้วเราจะได้ใส่หมวกก่อน
อ๋อ
เอาเวลาจะไปก็คือ
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
เวลาจะไปไหนก็คือต้องพกหมวกกันน็อกไปด้วยเหรอคะถ้าจะออกไปข้างนอก
ก็ถ้าเขาไม่มีให้ก็ต้องแบบ ต้องหามาครับ
แต่ก็จะไม่ได้เห็นแล้วสิว่าคนที่นั่งอยู่คือเราต้องใส่หมวกกันน็อกไง
ณเดชน์
ผมว่าเขาก็จำได้นะครับ
ไม่ปกปิด
จำได้หมด
ไม่บดบังความหล่อ
เอ
จำได้หมด
เพราะจริงๆถ้าคนย้อนไปดูคลิปจริงๆจะเห็นแหละว่ามันมีคลิปที่พี่แบร์ใส่หมวกกันน็อก
ครับ
ก็มี
ครับ
มันสลับสลับกันไปเนาะ
ใช่ใช่
แต่ก็ยืนยันว่าถ้าพี่วินก็ยังเซลฟี่อยู่ก็ยังให้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็ครับก็อย่าลืมนะครับ คนขับก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วแต่คนซ้อนก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันนะครับจะได้
ก็
ถนนปลอดภัยครับผมสุขภาพปลอดภัยชีวิตปลอดภัย
ครับ ก็อยากให้ปลอดภัยทั้งคนขับและคนซ้อนเนาะ
ใช่ ครับ
เรื่องอะไรต่อ
พี่แบร์อีกเรื่องนึงแซวหน่อยล่าสุดไปดูน้องเทศเล่นละครเวที
อ๋อใช่ไปดู2499 The Musical ครับผม โคตรมันเลย
เออ
มันมากๆครับแต่ว่า วันสุดท้ายผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้ <laughs> รอบสุดท้ายไปแล้วนะครับผมก็ใครที่ไปดูก็
เออ
น่าเสียดายนะครับผมแต่ว่าตัวผมเองได้มีโอกาสไปดูก็รู้สึกว่า ชื่นชมน้องๆทุกๆคนครับผมที่แต่ละคนมีความสามารถมากๆเลยแล้วก็ เราดูเราก็แบบ เราเหมือนกับเข้าใจความรู้สึกเขาหัวอกเขาว่ากว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบง่ายๆอะไรเงี้ยน้องๆทุกคนก็เก่งมีความพยายามมากๆแล้วก็ชื่นชมในตัวเขามากๆเลยนะครับเก่งมาก
ก็เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะของน้องชายเรา
ใช่ครับ คือจะบอกว่า
เออ
หุ่นแต่ละคนนี่คือสุดยอดมากๆเลย นะถอดเสื้อมาทีแล้วถอดเสื้อไม่ธรรมดาถอดเสื้อบู๊ถอดเสื้อเต้นอีกต่างหาก
เออ เออ
แล้วก็เก่งเก่ง
เออ
มาก
ก็แต่ละคนเขาก็บอกว่ามีเราเป็นไอดอลเนี่ยแหละเรื่องหุ่น
ครับ
เพราะเราสร้างมาตรฐานไว้ดี
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เออดูแล้วเป็นไงคะอยากเล่นอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาส ก็อยากจะกลับไปหา ครอบครัวละครเวทีครับ
อืม
รู้สึกว่าก็ อยู่กันเกือบปีก็ผูกพันครับมีความสุขมากๆแล้วก็ มันเหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกๆวันแม้ทั้งตัวเราเองหรือแม้ทั้งการแสดงหรือว่าวิธีการทำงานกับคนด้วยอะไรเงี้ยดี
อืม ก็น่าจะเป็นโอกาสหน้าเนาะเพราะว่าคิวเราแน่นมากๆยาว
ใช่ ใช่
โอเคไหมโอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บพี่แบร์ครับ